ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ การแสดงนะคะการแสดงของ น้องๆหนูๆนะคะซึ่งมีทั้งหมดอยู่5ชุดการแสดงด้วยกันนะคะขอชุดที่1นะคะชุดรายการแสดงชุดที่1เตรียมตัวน้องๆที่ข้างเวทีได้เลยค่ะ เป็น ชุดการแสดงจินตลีลา ต้นไม้ของพ่อ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลขุนค่ะ มีจำนวนผู้แสดงอยู่ทั้งหมด11คนนะคะซึ่งมีผู้ควบคุมการแสดงคือคุณครูวิริยาวิหาร และคุณครูวันนาคงพล ขอเรียนเชิญคุณครูและน้องๆเตรียมตัวได้ที่ข้างเวทีได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเชิญคุณครูนำเด็กเลยค่ะขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ มาแล้วนะคะ รายการแสดงนะคะลำดับที่1รายการแสดง ลำดับที่1รายการแรกนะคะก็จะเป็นการแสดงของน้องหนูหนูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลขุนนะคะ จินตลีลาประกอบเพลงต้นไม้ของพ่อนะคะ ส่วนรายการแสดงลำดับที่2ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างนะคะ รอได้เลยนะคะ ตามลำดับนะคะลูก ส่วนลำดับที่3นะคะจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาเด็กเตรียมตัวข้างๆเวทีได้เลยนะคะ
ครับขณะนี้การแสดง ของน้องๆอนุบาลนะครับของ เทศบาลตำบลขวงนะครับผม
ส่วนลำดับที่4นะคะโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเวียงสานะคะเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยค่ะ ลำดับที่5นะคะ
ค่ำคืนนี้ก็เป็นคืน
โรงเรียนอนุบาล พันพิทยานะคะ
แรกนะครับ ของการจัดงาน เรา อนุสรณ์รอยพระบาทแรกแห่งแผ่นดินน่านนะครับ ปีนี้จัดอยู่ที่ ข่วงเวียงสานะครับ
พร้อมหรือยังคะลูกพร้อมหรือยังคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆทุกคนเลยค่ะ
ชมความสามารถของน้องๆกันนะครับ ชุดการแสดงนี้มีชื่อพูดว่าต้นไม้ของพ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับจบไปแล้วครับสำหรับการแสดง
เก่งมากค่ะ
ชุดต้นไม้ของ
ไม่เป็นไรนะเวทีนี้เป็นของหนูนะคะลูกเก่งทุกคนเลยเยี่ยมมากนิดเดียวนะนิดเดียวค่ะคนเก่งเดียวลูกไม่เป็นไรหนูเก่งที่สุดแล้วลูกหนูเก่งที่สุดแล้วเยี่ยมมากนะคะ ต้นไม้ของพ่อ นะคะ ต้นไม้ ต้นกล้าเล็กๆตรงนี้นะคะในอนาคตเขาก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ที่ใหญ่นะคะแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาไปหนูเก่งมากเลยนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขื่อน จึงจากดูแลต้นไม้ของพ่อ ฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูวิริยานิมา และคุณครูธนาคงทนในโอกาสต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านนายรินทร์พลเรือนสุธารัตน์นายกเทศมนตรีตำบลเวียงสาให้เกียรติมอบรางวัลให้กับน้องๆตัวเล็กของเราขอเรียนเชิญค่ะ
แต่หนูปอฟ้าได้เบอร์หนึ่งแต่เขายังไม่ได้ทำลูกเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีแต่เงินปอมีหวังไว้จะบอกว่าปอแต่หนังที่ลง เดี๋ยวที่จะเอาลงหน้าไปเลย
ครับขณะนี้เป็นการมอบรางวัล ให้กับน้องๆนะครับ โดยท่าน นายกเทศมนตรีตำบลเวียงสานะครับนายพงษ์นรินทร์สุธารักษ์ครับ